แม่ดูนี่
ไหนครับ
แม่ได้
มาเร็วเร็วแม่แกะแผลก่อน แกะได้แล้ว
แม่
ไม่เจ็บแล้ว ไม่เจ็บแล้วครับ มาเร็วแม่แกะเร็ว แม่แกะเร็ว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 แม่แกะให้เร็ว
มา
เจ็บขนาดไหนอะ ไหนแม่ดูซิ
แม่ไหนบ้า
เจ็บนะให้แม่ทำให้มา แม่จ๋าแกะให้ไง แกะได้ไหมแม่แกะได้ยัง
เลยแก่เลย
แกะได้สิครับ เดี๋ยวแม่แกะให้ไงครับมา แผลใคร พี่ไปทำอะไรมาครับ เป็นแผลเนี่ย ฮะ
บาบา
ฉีดยามาใครฉีดนะครับ
มันหมดติดมา
คุณหมอฉีดยามาเหรอครับน้องพิมพ์ร้องไห้ไหมครับลูก
พ่อร้องไห้แล้วแม่
ร้องไหมครับ
พ่อร้องแม่
ไม่ร้องเหรอครับหูเก่งจังเลย อุ๊ย กระโปยออก อายเก๋าโปยออก โปยออก
ไม่หรอก
ตกลงใครฉีดยาน้องครับ
พี่ไม่ร้อง น้อง
แล้วน้องร้องไห้ไหมครับ
พ่อร้อง
ไม่ร้องไห้เลยเหรอครับ เก่งจังเลย
อับบู
โอเค